ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการสร้างแผนภูมิ eye chart MR chart นะครับ อันนี้ครับในส่วนตอนแรกก็จะกดไปที่ตัวรูป แผนภูมินะครับ แล้วก็แก้ไข โดยที่เราจะทำเป็น แผนภูมิ eye chart ครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกช่วงข้อมูลว่าเราจะใช้ช่วงข้อมูลไหนบ้าง ก็จะมี ในส่วนของค่าน้ำหนัก value นะครับ แล้วก็ในส่วนของ UCL eye chart LCL eye chart ครับ แล้วก็จะใช้ในส่วนของ ค่า x bar ด้วยครับ หลังจากนั้นก็จะเลือกในส่วนของแกน x นะครับ เราก็จะใช้ช่วงข้อมูลที่เป็นส่วนของเวลาครับผม ครับผมจากที่ ดูมาเรายังไม่สามารถเลือกช่วงข้อมูลในส่วนของเวลาได้นะครับ เราก็เลยต้องทำการ เอาข้อมูลจาก ที่ได้จากชุดอุปกรณ์ IoT นะครับ มาทำการเชื่อม ก่อน เพื่อจะทำเป็นตัวฟอร์ม สำหรับการคำนวณนะครับ โดยที่ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าคนที่จะเริ่มทำใหม่ไม่มีอย่างไรหรือยังไง เพราะผมจะแนบตัวอีเมล Password ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลพวกนี้ให้อยู่ที่ description ใน YouTube ข้างล่างครับผม อันนี้ก็จะเป็นทำการเชื่อมข้อมูล เพื่อที่จะให้แสดงตัวข้อมูลในเรื่องของเวลา วันที่แล้วก็ค่าน้ำหนักนะครับ ก่อนที่จะเชื่อมทุกครั้งจะต้องมีการกดอนุญาตไฟล์ด้วยครับผม หลังจากนั้นเมื่อได้ค่าข้อมูลแล้วเราก็จะสามารถเลือกช่วงข้อมูลที่ไว้สำหรับทำฟอร์มก่อนได้ครับ โดยแรกเราก็จะเลือกในส่วนของเวลาครับผม ส่วนในชุดข้อมูลนะครับ เราก็จะเลือก อันดับแรกเป็น ค่าน้ำหนักก็คือ value นะครับ แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของ UCL eye chart แล้วก็ เพิ่มในส่วนของเส้น LCL eye chart ครับ แล้วก็เพิ่มเส้นของที่เป็น เพิ่มเส้น x bar เข้าไปครับผม
They really, truly
ครับในส่วนตรงนี้เราก็จะมา แต่งโดย ระบุหัวข้อชื่อของ eye chart ครับผมแล้วก็ระบุตามเส้น ว่าเส้นสีน้ำเงินคือค่าน้ำหนักเส้นสีแดงคือค่า UCL ค่าเส้นสีเขียวคือค่า x bar แล้วส่วนเส้นสีเหลืองคือค่า LCL ของ eye chart ครับผม ก็ดูตามนี้ได้เลยครับ ครับในส่วนนี้ก็จะสร้างเป็น MR chart ครับผม แล้วก็มีการเชื่อมข้อมูล อันดับแรกเมื่อเราได้ eye chart แล้วนะครับ อันที่ 2 ก็คือให้ทำการกดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ให้กดการสร้างอีกรอบหนึ่งวิธีก็จะคล้ายๆกันครับ ในการดึงข้อมูลแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นหัวข้อเป็น MR chart ครับผม โดยเราก็ทำเหมือนเดิมครับ โดยที่แกน x ก็จะเพิ่มในส่วนของเวลาเข้าไปครับ ส่วนชุดข้อมูลครับ เราก็จะเพิ่ม ในส่วนของที่เป็น MR chart ก็จะมีค่า MR MR bar ครับ แล้วก็ UCL MR และ LCL MR ครับผม นี่ก็จะเป็นการเลือกช่วงข้อมูลอยู่นะครับผม ครับในส่วนนี้เราก็จะมาแต่งกราฟแต่งเส้นสีกราฟของ MR chart นะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัว eye chart แล้วก็จะให้โดยที่ให้เส้น UCL MR เนี่ยเป็นเส้นสีแดง แล้วก็เส้น MR bar นี่เป็นเส้นสีเขียวครับ และ LCL MR คือเป็นเส้น สี เหลืองครับผม ส่วน ค่าเส้น MR นี้ก็จะเป็นสีน้ำเงิน ครับผม ก็ทำตามนี้เลยครับ
And what is any life if not to be a dream? A dream of peace?
โอเคครับ หลังจากที่ได้ทำทั้ง eye chart และ MR chart เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการลบตัว ที่เป็นเชื่อมข้อมูลนะครับ โดยจะลบแค่ในส่วนของตัวที่เป็นลิงก์ที่จะ นำไฟล์มาเชื่อมนะครับ ครับผมในเมื่อนี่ลบเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะได้ฟอร์มการคำนวณแล้วนะครับ ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นการเชื่อมข้อมูลนะครับว่าถ้าในกรณีที่เราอยากจะ เชื่อมข้อมูล จากไฟล์ที่ได้มาจากชุด IoT นะครับเราก็เปิดไฟล์ที่เป็นฟอร์มการคำนวณไว้นะครับแล้วก็เปิดไฟล์ที่ ได้มาจากชุดอุปกรณ์ IoT นะครับเราก็จะทำการ copy link นะครับจากไฟล์ที่ได้มาจากชุด
I really, truly.
IoT มาใส่ในนี้ครับปุ๊บ เราก็จะ loading แล้วค่าก็จะขึ้นมาเลยครับ โอเคครับขอบคุณครับผม